สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้อง อยู่ในช่วงรีวิวหรือรีวิวจ้ะมื้อนี้ตาลได้อ่ามาม่าชาไข่มุกมาค่ะ คือตาลไปเห็นใน Lazada มันแปลกดีตาลบ่เคยลองตาลก็เลยลองสั่งมาถ้วยหนึ่งก่อนถ้ามันแซ่บแฮ่งสิไปสั่งเพิ่มค่ะพี่น้อง อืมตาลเห็นชื่อเป็นภาษาไทยที่เขาเขียนขายอ่าในแอปอะค่ะ บอกว่ามาม่าชานมไข่มุก นี่พี่น้อง แต่ว่าอยู่กล่องบ่มีภาษาไทยค่ะ จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อืมข้างหน้ากล่องจะเขียนว่า spicy mi boba I am hot <laughs> เป็นชาไข่มุกคือบอก I am hot จ้ะ ส่วนยี่ห้อน่าจะมาลีมั้งพี่น้อง อืม เนี่ย อันเนี้ยตรงเนี้ยน่าจะมาลี ใช่ อ้าว ฝั่งนี้เขียน I am hot ฝั่งนี้เขียน I am cool เดี๋ยวเด้อพี่น้อง วิธีการกินเขากะบ่ให้มานะ <laughs> เดี๋ยวตันตันก็ยังบ่อ่านด้วยกัน บอกว่า is your way หรือว่ามันเป็นทั้งร้อนทั้งเย็น อ๋อ นี่เขาให้วิธีทำอยู่ข้างบน แต่ตันอ่านบ่ออกคุก เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งข้างในกันเลยพี่น้อง ตันคิดว่านี่น่าสิใส่น้ำร้อนคือทั่วไปนี่แหละ เออ น่าสนใจ อืม <laughs> รึมว้าวในกล่องมีนี่จ้ะ อ่า เป็นเหมือน อ่า เม็ดไข่มุกอะค่ะ เป็นวุ้นๆ อืม เอาไว้ก่อน แล้วก็มีส้อมให้ ส้อมไม่น่าจะได้ใช้ อุ๊ย มีหลอดให้ด้วย น่ารักอ่ะ <laughs> แล้วก็เครื่องปรุงสองห่อจ้ะ นี่ แล้วก็เป็นเส้นค่ะพี่น้อง เป็นเส้น นี่ เส้นทั่วไปเลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไป เดี๋ยวตันจะเอาน้ำร้อนใส่ ตันได้เวฟน้ำร้อนไว้แล้ว เหมือนกล้องเขาจะให้แกะไอ้นี้ได้พี่น้อง เดี๋ยวตันจะแกะไอ้ฉลากมันออกเลย มันจะได้เห็น นี่ จะได้เห็นเห็นกัน อืม เป็นกล่องนี้ แกะออกแล้ว มา อันดับต่อไปตันจะเอาน้ำร้อนใส่เลยจ้ะ ตันเวฟน้ำร้อนไว้แล้ว Thank you มา น้ำร้อนได้แล้ว เดี๋ยวตันจะเทราดลงเลยค่ะ เอาให้ถ่วมก็พอเนาะ โอ้โอ้ โอเค เดี๋ยวปิดฝารอ น่าจะประมาณสักสามนาที เหมือนไอ้นี้ทั่วไป มารอลุ้นกันจะเป็นยังไง ค่ะพี่น้อง ตันได้ไปอ่านอ่ารายละเอียดใน Lazada นี่ร้านที่เพิ่นขายอะค่ะ เพิ่นนั่นให้มาบ่หลายปานใดเพิ่นบอกว่า มาม่าชานมไข่มุก มามี ค่ะ แล้วก็สามารถทานได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น มิน่าฉลากเขาเขียนว่า I am cool แล้วก็ I am hot <laughs> ตันก็เลยงง อืม ตันคิดว่าน่าจะน้ำเย็นก็สามารถกินได้ เทใส่ได้ แล้วก็น้ำร้อน ลูกนี่ซื้อมาสักสองแก้วเนาะ สิได้ใส่น้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อน บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่าได้ลอง อืม เขาให้มาแค่นี้พี่น้อง ข้อมูล เดี๋ยว ตันแอบดูก่อนว่ามันสุกหรือยัง อืม แต่บอกถึงชาไข่มุกก็ต้องกินแบบเย็นๆนะ เดี๋ยวใกล้สุกแล้วจ้ะ ใกล้ไปเปื่อยแล้ว แบบหนึ่ง
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้เส้นได้เปื่อยแล้ว ต่อไปตันก็จะใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มาค่ะ ซึ่งให้มาสองห่อ อันนี้เป็นสีส้มจ้ะ เดี๋ยวตันขออ่านแป๊บหนึ่งอืม น่าจะใส่ร่วมกันเลย อ่า เครื่องปรุงมีแค่พิมพ์ อ่า ชื่อแบรนด์พี่น้อง บ่ได้บอกว่าเป็นรสอิหยังหรือจั่งใด เดี๋ยวตัดเทให้ดู จะได้เห็นด้วยกัน อืม อันนี้ เป็นผงปรุงรสสีแบบ สีน้ำตาลไหมพี่น้อง สีเพื่อเครื่องปรุงมาม่าทั่วไปของเราอะ กลิ่น กลิ่นไม่เหมือนชาไข่มุกเลย กลิ่นเหมือนเครื่องเทศอะไรสักอย่าง ต่อไปใส่สีม่วงจ้ะ ท้องเสียมัน อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนผงนมค่ะ นี่เป็นเหมือนนมผง อืม เป็นผงสีขาว <laughs> มัน มันจะเข้ากันไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีกลิ่นจ้ะ แต่แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนนมผง เดี๋ยวมิกเลยจ้ะ ส้อมที่เขาให้มาตันบ่ใส่น่ะ <laughs> มันอันเล็กไป โอ้ พอคนแล้วน้ำเป็นแบบ เป็นเหมือนน้ำนมเลยพี่น้อง เป็นเหมือนชานมไข่มุกอะ เป็นข้นๆ เหมือนเราใส่นมลงไปเลย ส่วนกลิ่น กลิ่นเหมือนนมร้อนอะ เหมือนโอวัลตินร้อน บ่แม่นกลิ่นโกโก้ อืม กลิ่นคือนมร้อนเลยพี่น้อง เวลาเรากินนมร้อนน่ะ อารมณ์แบบนั้นเลย อืม น่าสนใจ แล้วก็นี่สุดท้ายตันจะใส่ อ่า น่าจะเป็นเม็ดไข่มุกพี่น้อง ที่เขาให้มา ม่วนอยู่เดะนี่ สนุกดี <laughs> มันแปลกดีบ่เคยเห็น ถึงจะบ่แซ่บก็ช่างมัน ถือว่าได้ลองของแปลก อันนี้จะเหนียวๆหน่อย ช่วงรีวิวอะติ คิดได้ก็ คิดช่วงใดได้ก็ เอามาใส่เลย <laughs> มีอยู่ทุกช่วง ช่องนี้ โอ้ อันนี้เหนียวมากเลย เดี๋ยวรอให้มันโดนน้ำมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตันรอ ให้มันเข้าเครื่องก่อน นี่ ในกล่องเขาให้หลอดมาด้วยจ้ะ เหมือนชานมไข่มุกเลย เฮ้ย หลอดน่ารักนะเนี่ย หลอดที่แถมมาในกล่อง ว้าว ยืดหยุ่นได้ด้วยพี่น้อง เฮ้ย เก๋อะ พกพาได้เนี่ย เฮ้ย ตันมักหลอด สนุกดีว่ะ เอา อ๋อ น่ารักอ่ะ โอเค ส่วนอันนี้เป็นชานมไข่มุกปกติแหละพี่น้อง ตันซื้อมา ตันสั่งมา ตันคิดว่ามันซื้อว่ามาม่าชานมไข่มุก มันน่าจะต้องกินคู่กับอันนี้ แต่ว่าตันยังบ่กินดอก ตันจะได้ลิ้นตันยังบ่ได้สัมผัสรสชาติหยัง ตันสิได้ลองอันนี้เลย เดี๋ยวเจาะชานมไข่มุกรอ บ่ได้เกี่ยวข้องดอกพี่น้อง ตัวประกอบซื่อๆนี่ อาจสิแซ่บกว่าตัวหลัก อึ๊บ เจาะไว้รอ อืม แต่กลิ่น กลิ่นนมร้อนออกชาๆนิดนึง ค่อยตัดออกก็ได้ มา เดี๋ยวตันจะชิมเส้นก่อนนะคะ ไอ้ผงสีน้ำตาลที่ใส่ลงไปบางหัน นึกว่ามันจะเฮ็ดให้เผ็ดหรือหยัง บ่ บ่เห็นได้กลิ่นของมันเลย อืม จืดอ่ะ จืดเหมือนต้มเส้นเปล่าๆกิน อืม แบบไม่อร่อยเลย จริงๆนะ <laughs> บ่แซ่บพี่น้อง เส้นมันจืดอ่ะ หรือตาลใส่น้ำหลายเกินไปเหรอ เขาก็บ่ได้บอกเลย อืม เส้นนี่นุ่มอยู่ เพียงแต่บ่มีรสชาติ น้ำมันจืดเกินไป อืม อืม ไม่โอเคเลย เดี๋ยวตันชิมน้ำนะ แต่ว่าน้ำยังร้อนอยู่นะพี่น้องยังอุ่นๆอยู่ เออ ซื้อมาเล่นซื้อมาได้อยู่พี่น้องถ้วยเดียวก็พอ อย่าซื้อมากินเถอะ บ่โอเค มันจืด มันมันพี่น้อง อ่า จืดๆมันๆล่ะกะ มันสิมีความเผ็ดนิดๆของไอ้เนี่ย ไอ้ผงจากซองสีเนี่ย ที่ตันบอกว่ามัน มันมีกลิ่นเครื่องเทศนั่นแหละ มันเป็นนมผสมผงมะหมาล่านิดนึง ไม่โอเคเลย แต่ว่าถ้าถ้าลองในน้ำเย็นอาจจะโอเคหรือเปล่า อ๋อ ไปต่อไม่ได้พี่น้อง มันฝืนกินบ่ได้ มันบ่รู้ว่าจะใส่ว่าคำว่าอิหยัง เดี๋ยวตันลองไอ้ผงไอ้เม็ดไข่มุกก่อน ที่รักลองไหม <laughs> รสชาติ อื้อหือ แต่ซื้อความแปลกใหม่อ่ะ ซื้อความแปลกอะได้ แต่อย่าซื้อมาตุนมากิน สำหรับตาลนะ ดีแล้วที่ซื้อมาถ้วยเดียว บ่ บ่เสียเงิน อ่ะ เดี๋ยวตาลลองดูดไอ้ผง ผง อ่า ผงไข่มุก ไอ้เม็ดไข่มุก คือถ้ามันบ่ได้มีเส้นมาม่า แล้วก็บ่มีไอ้กลิ่นเครื่องเทศหม่าล่านิดนึงเผ็ดๆอ่ะ มันก็สิเป็นนมร้อนที่ดีอยู่เด้อพี่น้อง ก็สิมันๆอยู่ อืม ดูดไม่ขึ้น แป๊บนึงนะคะ ดูดมาม่า แป๊บนึงนะ มันดูดไม่ได้ เดี๋ยวตันลองคีบกินเลย ไอ้เม็ดไข่มุก คีบก็บ่ได้บัดนี้ นอกจากจะไม่รสชาติจะไม่โอเคแล้วยังกินยากอีกนะ อ่ะเดี๋ยวดูดก่อน อืม เม็ดน้อยๆนึบๆ เม็ดแซ่บอยู่ ก็คือเม็ดไข่มุกทั่วไปพี่น้อง โอ้โห ดูด พอดูดได้เต็มๆนะ ไอ้กลิ่น ไอ้เครื่องเทศไปกระจายในคอ ถ้าบ่ใส่ไอ้ผงเนี่ย ลงไปก็สิเป็นนมร้อนดีๆ ตันให้บ่ผ่านเด้อพี่น้อง ซื้อความแปลกใหม่ซื่อ อย่าพากันซื้อมากิน อย่าหาทำ อันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ความชอบ ชอบส่วนบุคคล แต่ว่าถ้าคนอื่นลองกินเขาอาจสิมักก็ได้ หรือว่าอาจถ้ากินในน้ำเย็นก็อาจสิแซ่บก็ได้ <laughs> กินนี่ดีกว่า คนละอารมณ์เลย อันนี้หวาน อันนี้บ่มีความหวาน บ่มีรสชาติ มันอย่างเดียว โอเคค่ะพี่น้องไปแล้ว กินต่อบ่ได้ มันฝืนบ่ได้พี่น้อง ไอ้มาม่าเผ็ดว่าเผ็ดมันยังแซ่บ มันยังมีความแซ่บได้เพียงแค่มันทรมานความเผ็ด แต่เนี่ยมันเจลเร็วจืด ที่รักใช่ไหม โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่เนาะ เดี๋ยวตาลสิหาอิหยังแปลกๆ หรือว่าอิหยังที่ตาลบ่เคยกิน มาลองอีกค่ะ สำหรับวันนี้ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ตาลนำนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่น้อง แฟนเมื่อกี้มาดูด เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ให้ซื้อกินกินวะ
อืม ไม่เอา
<laughs> มันฝืน มันฝืนบ่ได้อีหลีพี่น้อง
อ้วกแน่เลย
<laughs> อ้วกแน่เลยพะนะ สำหรับราคานะคะ ยี่สิบเจ็ด บาท ตันซื้อจาก Lazada ค่ะ อืม ราคา ยี่สิบเจ็ด บาท ซื้อมาลองเบิ่งก็ได้พี่น้อง ซื้อมาแกล้งหมู่ก็ได้ <laughs> แต่พอจะซื้อมาไว้เพื่อยังชีพไม่โอเค <laughs> ฝืนต่อบ่ไหว หิวข้าวยังกินต่อบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวตันไปหาอิหยังแซ่บๆกินล้างปากก่อนค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ